สวัสดีครับผมวันนี้ครูใหญ่พุงแตกนะครับ ก็จะมารีวิวการกินอาหารเย็นนะครับ คลีนคลีนครับไม่กินข้าวครับ เราไปดูกันครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับ วันนี้นะครับก็จะมีคอหมูย่างนะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อแกงเห็ดนะครับ น้ำตกหมูหมูชุบแป้งทอดนะครับ แล้วก็ชุบผักนะครับโอเคครับเจอกันครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับผมกับพบกับครูใหญ่พุงแตกครับ วันนี้มีเมนูมากมายเลยนะครับ หมูหมูหมักชุบแป้งทอดนะครับกระเทียมพริกไทยนะครับ เมนูสองครับ วันนี้ผมจะไปเร็วเลยนะฮะ ทีนี้ครับ อันนี้น้ำตกหมูครับ ย่างเสร็จแล้วก็มาทำเป็นน้ำตกนะอันนี้ คอหมูย่างครับ แล้วไฮไลท์ที่สุดนะครับ เตดังอยู่ตลอดอยู่ตอนนี้คือ แกงเห็ดครับ แกงเห็ด อันนี้เป็นเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็รวมเห็ดไข่เห็ดโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เดี๋ยวไม่เชื่อครับเดี๋ยวไม่เชื่อครับ ตักให้ดูครับครับ เปาะเลย อ่ะ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมใส่เลย ฮะ วันนี้หมูทอดกระเทียมพริกไทยชุบแป้งนะครับ ผมไม่กิน จะไปกินข้าวนะครับ ก็จะกินผัก เป็นข้าวนะครับ กินไม่ครบ อืม น้ำตก น้ำตกหมูครับ คำโตๆ อืม ที่เด็ดครับ นี่ เตะด่างรอแล้วครับนี่ก็คือ เห็ดครับเมนูเห็ดครับควันขึ้นเลยร้อนๆ เพิ่งแกงเสร็จครับ นี่ มะเทาซื้อปลาตองลาบปลาตองมา มาหลายอย่างแหละจะไปกินมื้ออื่นครับ ลาบปลาตอง อันนี้ลาบแบบใบตองครับ บ้า กินน้ำปลาแดกไม่แห้งเลย หมัก อืม มีแห้งเลย สด เห็ดครับแกงเห็ดครับ อืม บ้าอยาก ครับคลิปนี้จะขออนุญาตเร็วๆหน่อยนะ เพราะ ผมต้องไปทำคะแนน ส่งนะครับ ยังไม่โอน ในคะแนนกลางภาคเสร็จแล้วครับแต่ว่าต้องโอนนะครับ วันนี้ระบบอินเทอร์เน็ตครับ ดี พี ไอ พี เร็วครับ อืม ตกงูยังไง คำนี้ อาหารคลีนครับ อืม คอหมูย่าง สบายน้ำออกนิดนึง อืม ขอเน้นซะแกงเห็ด หากินยากเลย น้ำร่วมครับ อืมมาได้เลย นี่นอนเห็ดเพาะ แล้วแต่ละเทือดังเปาะเปาะ อืมเนี่ยยังไงนวล ครับ เมื่อเช้าก็ผมได้รีวิวกาแฟ นะ ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ คอมเมนต์มา น้ำตกหมูหน่อย คำโตๆ ผักกับครับอย่าลืม อืมเปปเปอร์มินต์อืม ขออนุญาตใช้ศัพท์สูงนะนะ อืมตัดกันอืม อ่ะ ผมมาพาควันครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาครับ ครับอยากจะกินให้หลากหลายทำเมนูครับขอบคุณครับเจอกันครับดีครับ